สี่ อนุรุทธเถระปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอนุรุทธเถระ พระอนุรุทธเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ข้าพเจ้าได้พบเห็นพระผู้มีพระภาคพระนามว่าสุเมธะ ผู้เจริญที่สุดในโลก ผู้องอาจกว่านรชน ผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลกเสด็จหลีกเร้นอยู่ สี่ร้อยยี่สิบสอง ข้าพเจ้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสุเมธะ ผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก ได้ประคองอัญชลี ทูลอ้อนวอนพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุดว่า สี่ร้อยยี่สิบสาม ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงมีความเพียรมาก ผู้เจริญที่สุดในโลก ทรงองอาจกว่านรชน ขอพระองค์ทรงอนุเคราะห์ด้วยเถิด ข้าพระองค์จะถวายประทีปแด่พระองค์ ผู้เข้าฌานอยู่ที่โคนต้นไม้ สี่ร้อยยี่สิบสี่ พระสยัมภูธีระเจ้า ทรงเป็นผู้ประเสริฐกว่าเจ้าลัทธิทั้งหลาย พระองค์นั้นทรงรับแล้ว ในครั้งนั้น ข้าพเจ้าได้เจาะต้นไม้ประกอบทีปยนต์ สี่ร้อยยี่สิบห้า ข้าพเจ้าได้มอบถวายไส้ตะเกียง พันไส้ แด่พระพุทธเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธุ์ของโลก ดวงประทีปทั้งหลายลุกโพลงอยู่ตลอดเจ็ดวันแล้วก็ดับไปเอง สี่ร้อยยี่สิบหก ด้วยจิตที่เลื่อมใสนั้น และด้วยการตั้งเจตนาไว้มั่น ข้าพเจ้าละกายมนุษย์แล้วได้ไปเกิดยังวิมาน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อข้าพเจ้าเกิดเป็นเทวดา วิมานที่กรรมเนรมิตไว้ดีแล้ว ย่อมรุ่งเรืองรอบด้าน นี้เป็นผลแห่งการถวายประทีป สี่ร้อยยี่สิบแปด ครั้งนั้นข้าพเจ้ารุ่งเรืองทั่วตลอดทั้งโยชน์โดยรอบ ย่อมปกครองเทวดาทั้งปวง นี้เป็นผลแห่งการถวายประทีป สี่ร้อยยี่สิบเก้า ข้าพเจ้าได้เป็นจอมเทพครองเทวสมบัติอยู่ถึงสามสิบกัป ไม่ว่าจะเป็นใคร ก็ดูหมิ่นข้าพเจ้าไม่ได้ นี้เป็นผลแห่งการถวายประทีป สี่ร้อยสามสิบ ข้าพเจ้าได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิยี่สิบแปดชาติ และในครั้งนั้นข้าพเจ้ามองเห็นได้ตลอดหนึ่งโยชน์ โดยรอบทั้งกลางวันและกลางคืน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ข้าพเจ้าได้ตาทิพย์ย่อมมองเห็นได้ตลอดหนึ่งพันจักรวาล ด้วยญาณในศาสนาของพระศาสดา นี้เป็นผลแห่งการถวายดวงประทีป สี่ร้อยสามสิบสอง ในกัปที่สามหมื่นนับจากกัปนี้ไป มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสุเมธะ ข้าพเจ้ามีจิตผ่องใส ได้ถวายดวงประทีปแด่พระองค์ สี่ร้อยสามสิบสาม คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระอนุรุทธเถระ ได้พาสิกขาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ อนุรุทธเถระประธานที่สี่จบ